อุ่นจัง แล้วยังมีกลิ่นจางๆของเครื่องหอมด้วย แต่ที่สำคัญกว่านั้น ไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ใช่กบตัวเมื่อกี้หรือเปล่าวะ แต่มันใหญ่เกินกว่าที่จะเป็นกบนะ
ขอโทษนะ แต่ว่าช่วยเอามือออกจากตรงนั้นก่อนได้ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวมันจะแข็งเอานะ
อะไรแข็งๆวะฮะแต่โดนเหรอ เฮ้ย จะร้องทำไมอะเฮ้ย
ข้ามีเรื่องจะบอกเจ้า หมอยา ข้าเป็นเกย์
ขออภัยเจ้าค่ะข้าเป็นกระเทย
เจ้าเป็นกระเทยเหรอ
ใช่ นี่นะ อันใหญ่เท่านี้เลย โคตรใหญ่นี่ท่านนี่หันตูดมา
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โคตรใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอย่ามาจับเฮ้ย
เจ้าจะต่อใครไม่ทราบ
โอ้ยอย่ามาจับอย่ามายื้อยุดฉุดกระชาก
ไม่ปล่อยทำไมอะ
เฮ้ยตอกท่านไงหันตูดมาให้ข้าซะดีๆ
ของเจ้าเล็กกว่าของข้าไม่ใช่หรือไงอะ
โอ้โหขาตั้งจักรยานไม่มีสิทธิ์พูดแต่ข้าจะยัดปากท่านเองโถโถโถพวกขาตั้งจักรยานก็งี้แหละนะกลัวเจ็บหรอกลับบ้านไป
ขาตั้งจักรยานนี่เจ้าหมายความว่ายังไงอะ
เอ้ยเอาเป็นว่าเฮ้ยวันนี้ข้าจะปล่อยท่านไปก็แล้วกัน
เอ้าทำไมเป็นงั้นน่ะ
ดูหน้ามันดิจ้องกูทำไมนักหนาเนี่ยหันไป
ไม่ไหวแล้วเริ่มมีอารมณ์
อ้าวเฮ้ยอย่ามาจับกูชิบหายแล้ว
แล้วกูชะโงกหน้าไง อยากโดนขาตั้งจักรยานไหมล่ะ